แกรี เนวิลตำนานแมนยูกูรูลูกหนังคนดังฟันธงอาร์เซนอลยังเป็นเต็งจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นที่ทราบกันดีว่าลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอลคือ สาม ทีมในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในขณะนี้ โดยปัจจุบันหงส์แดงมี สี่สิบห้า คะแนนนำเป็นจ่าฝูงขณะที่แชมป์เก่าเรือใบสีฟ้ามี สี่สิบ คะแนนรั้งอันดับ สาม ของตาราง ส่วนปืนใหญ่มี สี่สิบ คะแนนรั้งอันดับ สี่ ของตาราง ล่าสุดแกรี่ เนวิลกูรูหลกหนังคนดังตำนานแบ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความคิดเห็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่ต่อสอง นำเป็นจ่าฝูงของลีก โดยเขาไม่เชื่อว่าหงส์แดงจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ พร้อมฟันธงว่าอาร์เซนอลที่ตามหลังจ่าฝูงอยู่ ห้า แต้มจะเป็นผู้คว้าแชมป์ แกรี่ เนวิลกล่าวว่า มิเกล อาร์เตตายังไม่หมดความสามารถและยังสามารถพลิกกลับมาเอาชนะลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าแชมป์ได้ ผมผิดหวังนิดหน่อยกับพวกเขาพวกเขาจะผิดหวังกับตัวเอง และแฟนบอลอาร์เซนอลก็จะผิดหวังในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะผมคิดว่าพวกเขาพลาดโอกาสที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งจะคว้าแชมป์ลีก แต่เป็นช่องว่าง สี่ ห้า หก แต้มที่พวกเขาควรมีกับเกมที่พวกเขาได้เล่นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ผมเชื่อว่าพวกเขาสามารถกลับมาได้พวกเขายังสามารถคว้าแชมป์ลีกได้